สวัสดีจ้ะวันนี้เราจะมา เสี่ยงทายเลือกไพ่กันนะจ๊ะ สำหรับคนที่กำลังคิดจะคบจะคุย กับหวานใจอยู่ว่าคนนี้เนี่ยคุยไปจะเป็นยังไงจะลงเอยไหม เลือกในใจได้เลยนะอันนี้ ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม เลือกใบไหนได้แล้วก็มาดูกันนะจ๊ะคนที่เลือกใบที่หนึ่งถามว่า จะเป็นยังไงกับคนนี้ ทำของใส่ไปเลยจ้าเขาถึงจะรักเธอ ใบที่สอง โอ้โหคนนี้แหละคู่ของเธอทำยังไงเขาก็รักเธอไม่มีข้อแม้แน่นอน ส่วนคนที่เลือกใบสุดท้ายใบที่สาม ลักกินขโมยกินต้องแอบคบซุกซ่อนถึงจะลงตัวนะจ๊ะเลือกได้ใบไหนก็ตามนั้นนะจ๊ะทำนายโดยอาจารย์แจ็คกี้ยิปซีพยากรณ์จ้า